ครับ ก็ด้วย เอ่อด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ด้วยตอนไปที่หนองบัวเราก็ได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ เอ่อผมเลือกที่ที่จะมาช่วยนครศรีครับเพื่อมาพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม
สามารถช่วยทีมอะไรได้ได้เยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ ด้วย ได้ปรึกษากับทางโค้ชพี่โดนัทอะไรเงี้ยครับ ว่าแนวทางของทีมนครศรีเขา ต้องการอะไรในปีนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เขาวางเป้าหมายไว้ชัดเจนมากคือแบบ เขาต้อง อ่าเขาต้องการแชมป์แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้น T2 ให้ได้ภายในปีนี้ครับ
ครับ
เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจเออมาลองดูว่าเราจะช่วยให้ นครศรี ขึ้นไป T2 ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม รายการพอดแคสต์ supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยนะใน อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดวันนี้ก็ยังอยู่กับผมและตีบางพลีนะครับเดินทางมาถึงครึ่งร้อยแล้วนะกับรายการรายการนี้ก็ต้องฝากแฟนเพจด้วยนะครับ supersub Thailand รวมไปถึงฝากรายการรายการนี้นะฮะพอดแคสต์ supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยกันด้วยนะฮะในส่วนของวันนี้นะครับเรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับก๊งธเนศ เบญพาดนะแนวรับพันแกร่งของนครศรียูไนเต็ดนะฮะซึ่งที่มาที่ไปของก๊งจากจุดเริ่มต้นนะของ เบ้าหลอมฉลามชลนะจนการเดินทางมาถึงทุกวันนี้นะลงใต้ไปอยู่นครศรีละเชื่อว่าผู้ฟังรู้จักเขากันอยู่พอสมควรแต่วันนี้เราจะพาไปรู้จักตัวตนของเขาให้ลึกเกินกว่าที่เคยนะและตอนนี้ก๊งก็อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับก๊งครับก่อนอื่นเลยอยากให้แนะนำตัวกับผู้ฟังอีกสักทีฮะชื่อเสียงเรียงนามปัจจุบันอายุอานามเท่าไหร่ครับเป็นคนภูมิลำเนาที่ไหนครับเนี่ย
ครับอ่าผมก๊งธเนศ เบญพาดนะครับอ่าอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
อืมเด็กเมืองกาญแต่ว่ามาเติบโตในสายฟุตบอลที่เมืองชลเนาะนะ
ใช่ครับ
เรื่องราวเชื่อว่าวันนี้ก๊งมีเรื่องราวชีวิตจริงๆบนเส้นทางสายนี้มาบอกเล่ามาเล่าสู่กันฟังมากมายเลยล่ะยังไงผมต้องรบกวนเวลาด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับผมก็จะมาพูดถึงซีซั่นปัจจุบันนะที่ย้ายลงใต้มาหาความท้าทายใหม่ๆกับเจ้าบุญทุ่มนครศรียูไนเต็ดขออนุญาตพาผู้ฟังครับพาก๊งกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเชื่อว่าชีวิตวัยเด็กของคนเราแตกต่างไปฮะแล้วชีวิตของก๊งล่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องเรื่องนี้ฮะเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็จุดเริ่มต้นที่เริ่มเล่นฟุตบอลก็คือ อ่าตอนเด็กๆครับคือพี่ชายผมเล่นบอลอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยผมก็ไปดูทุกวันอะไรเงี้ยผมก็ชอบแล้วก็ได้ขอให้พี่แล้วก็พ่อครับเป็นคนแบบช่วยสอนช่วย ซ้อมอะไรเงี้ยครับทุกวันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็จะมีพี่ครับพี่ชายแท้ๆที่ที่เป็นไอดอลส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วครับแล้วก็ช่วงนั้นก็เหมือนอ่าเปิดทีวีไปแล้วก็ไปเจอแบบ อ่าช็อตแบบพวกเดวิดเบคแฮมยิงฟรีคิกเข้าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบชอบฟุตบอลมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
อืมแสดงว่าเป็นแฟนปีศาจแดง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วต้องถามย้อนกันสักนิดนึงมีพี่ชายพี่ชายเป็น
ครับ
ไอดอลวัยเด็กด้วยแล้วพี่ชายทุกวันนี้เตะฟุตบอลอยู่ไหมฮะ
อ่าไม่ไม่ได้เตะครับทำงานครับ
แสดงว่าวัยเด็กก็เล่นมาพร้อมๆกันแต่เขาหักเหไปก่อนถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่อเป็นเล่นกีฬาฟุตบอลแบบประจำไหมอะไรไงบ้าง
คุณพ่อก็ เมื่อก่อนหนุ่มๆพ่อก็จะ พ่อจะพูดก็เขาก็เล่นฟุตบอลบ้างอะไรครับแต่หลักๆก็คือพ่อจะทำงานเป็นนักการภารโรงครับ
อืมแสดงว่าชีวิตก็ไม่ได้สบายกันเท่าไหร่
อืม อ่าใช่ครับ
อืม อ่ะ ที่มาที่ไปครับนี่คือเริ่มต้นของเรื่องราวละ part ที่หนึ่งอ่ะแล้วมันมีเหตุอะไรฮะที่มันทำให้ก๊งเด็กจากเมืองกาญนะที่ต้องบอกว่าต้นทุนชีวิตก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนัก
ครับ
มาบรรจบกันที่เมืองชลมาบรรจบที่อะคาเดมี่ของชลบุรีได้ยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้นต่อ
อ่า ด้วยตอนนั้นประมาณอายุอ่าสิบสองสิบสามครับก็คือเขาแถวบ้านเขาจะมีจัดบอลประเพณีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาได้เชิญทีมมาทีมน้องเช็คเมื่อก่อนจะมีทีมน้องเช็คอยู่สุพรรณนะครับ
ครับ
ของของน้องอ่ารัชนาถครับที่อยู่สุพรรณตอนเนี้ยครับ
อืม
อ่าก็ไปเตะบอลให้กับทีม อ่าพ่อเขาด้วยแล้วทีนี้ทางโค้ชที่เขารู้จักกับทางพ่อน้องเขาก็ได้ ติดต่อไปทางจุฬาภรณ์ครับกับพี่เหลาครับ
ครับ
ว่าว่ามีผมอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยสนใจไหมอะไรเงี้ย แล้วทางพี่เหลาเขาสนใจเขาก็เลยโทรโทรมาหาว่าให้ไป test แล้ว พอพอได้ยินอย่างนั้นพ่อบอกว่าถ้าไป test เงินทองเราก็ไม่มี
อืม
งั้นก็ไม่ต้องไปดีกว่าไหมอ่าตอนแรกผมก็ตัดสินใจว่าเออไม่ไปก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วอีกผ่านมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่เหลาก็โทรมาใหม่บอกว่าเอาเลยไม่ต้องไป test แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจไปครับ
อ๋อ
แต่พอไปถึง ไปถึงวันแรกก็ ก็ พอไปถึงเราก็ไม่มีเพื่อนเงี้ยเราก็ร้องไห้พ่อกำลังขับรถกำลังขับรถกลับเงี้ยครับเราก็โทรไปบอกพ่อผมไม่อยู่แล้วนะอะไรเงี้ยเออโดยตอนโดยตอนนั้นเรา
อืม ครับ อ้าว สิบสองเนาะ
เรายังเด็กอะครับ
อืม
ใช่ครับแล้วไปแล้วมันไม่มีเพื่อนเลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่แล้วพ่อบอกโอ้โหตอนนี้ยังหลงอยู่เลยจะจะกลับอะไรล่ะพ่อก็เหนื่อยนะขับรถมาอะไรเงี้ยแต่เราก็ <laughs> พอได้ยินอย่างนั้นเราก็เลยแบบทนทนอยู่ไปแล้วก็ได้สองสามวันก็เพื่อนก็เริ่มมาคุยด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็คือนั่นคือครั้งแรกสุดเลยที่เราออกเอาละเราต้องไปแล้วเราต้องออกจาก safe zone ของเราละถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คือเราในวัยเด็กนะเวลานั้นฮะก๊งมีความตั้งใจอะไรพิเศษไหมฮะในการเล่นฟุตบอลเพื่อเพื่อโอกาสทางการศึกษาเพื่อช่วยทางบ้าน save ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันมันมีส่วนให้เราเลือกออกมาตรงนี้ไหมฮะ
ก็มีครับเพราะว่าพอพอเราได้มาเล่นบอล ที่จุฬาภรณ์เนี่ยครับส่วนหนึ่งมันก็เป็นด้วยเรื่องค่าเทอมค่าอะไรที่เราได้ฟรีแล้วก็ได้กินอยู่ฟรีแล้วเราก็ได้มาเรียนรู้ฟุตบอลที่มันแบบว่าถูกต้องด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับก็คือ
ดีดีกว่าเราอยู่อยู่ที่บ้านแล้วแบบว่าเราก็เล่นไปวันๆอะไรเงี้ยครับ
อืมคือตอนแรกในช่วงตอน part ต้นที่ว่าอยู่เมืองกาญอะไรพวกนี้ก็คือเน้นอ่ะครูพักลักจำอ่ะอาจมันอาจจะไม่ได้อยู่ในศาสตร์ที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะก็เถอะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วตำแหน่งแรกของก๊งล่ะก็คืออย่างเช่นทุกวันนี้เลยไหมฮะ
เปล่าครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆเล่นศูนย์หน้ามาครับ
อ้าว
แล้วก็แล้วก็มาเปลี่ยนตอนไปอยู่จุฬาภรณ์นั่นแหละครับ
อ๋อแสดงว่าไอช่วงที่เข้าไปอยู่จุฬาภรณ์ใหม่ๆกับเขานี่ก็คือยังเป็นศูนย์หน้าอยู่ด้วยซ้ำ
ใช่ครับยังเป็นศูนย์หน้าอยู่ครับ
อืมอ่ะช่วงชีวิตที่ ชลบุรีครับที่เมืองชลที่จุฬาภรณ์อ่าเปลี่ยนก๊งไปมากน้อยแค่ไหนครับเกิดเรื่องราวอะไรต่ออีกบ้างแล้วไอ้ที่ว่าผันตัวจากศูนย์หน้ามาเป็นกองหลังอย่างทุกวันเนี่ยมันมันมีที่มาที่ไปไหม
ก็อ่า เหมือนเหมือนผมเข้าไปซ้อมได้ประมาณสี่ห้าเดือนครับแล้ว ทีมมันไม่มีเซนเตอร์ครับพี่พี่เราก็เลยถามว่า เล่นเซนเตอร์ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เราก็เคยเล่นมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าเล่นได้ครับ
อืม
พอหลังจากนั้นพี่เราก็ จับมาเล่นเซนเตอร์ถาวรนะครับ แล้วก็ ก็อยู่ได้ปีสองปีแล้วก็ไปได้แชมป์อ่าตอนนั้น เป็นฟุตบอลไนกี้ครับ
ครับ
ครับได้แชมป์อ่าตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่มาเลเซียครับใช่
อืม มามาไกลกว่าที่เราจินตนาการตอนเริ่มเยอะเลยนะ
โอ้ ใช่ครับไกลไกลมากครับไม่คิดว่าเราจะได้นั่งเครื่องบินด้วยครับตอนเด็กๆอยากฝัน
อ่ะ
<laughs> อยากจะนั่งเครื่องบินมากแล้วก็ พอได้นั่งครั้งแรกก็คือเราได้ไปต่างประเทศเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม ชีวิตมันผกผันไปเรื่อยๆเหมือนเราเรียนรู้เราเติบโตขึ้นในในรั้วของอะคาเดมี่ชลบุรีครับตอนนั้นที่ว่าเริ่มอ่ามีผลงานบ้างละในฟุตบอลขาสั้นต่างๆนานาเริ่มคิดเริ่มวาดหวังว่าตัวเองจะก้าวเป็นนักฟุตบอลอาชีพบ้างแล้วหรือยังครับ
ใช่ ก็ตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วครับเพราะว่า อ่าตอนตอนที่เข้าไปอยู่จุฬาภรณ์ตอนนั้นก็จะไปทันพวกพี่ก้องเกิกฤทธิ์อะไรเงี้ยที่เขาเล่นให้ชลบุรีแล้วเราก็ฝันความฝันของเราก็คือแบบอยากเล่นให้ชลบุรีสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ครับ
ก็เราก็พยายามที่จะทำงาน แบบว่าฝึกซ้อมให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับเพื่อแบบสักครั้งหนึ่งที่เราจะได้ได้มีโอกาสเล่นให้ชลบุรีอ่ะ
ครับ นอกจากไอรายการไนกี้เนี่ยที่ว่าไปถึงเอ่อ รอบ final ที่ระดับโลกละตรงนี้ฮะมีรายการไหนอีกบ้างครับที่เราไป เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงวัยเด็ก
อ่าก็มี ตอนนั้นก็ พอย้ายจากจุฬาภรณ์ก็ย้ายผมก็ย้ายไปที่อัสสัมศรีใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไปได้แชมป์ อ่ากรมพละรุ่นสิบหกกับสิบแปดอ่าเพมิเตอร์สิบหกสิบแปดอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็
โอ้
บอล เยาวชนแห่งชาติครับอายุสิบแปดปีครับที่ได้แชมป์ครับ
ว้าว กวาดความสำเร็จมาหมดอ่ะในช่วงในช่วงรุ่นณเวลานั้นเจนเราอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วโอกาสกับฟุตบอลอาชีพล่ะที่ว่าเรา หวังแล้วเราอยากจะขึ้นไปเล่นให้ฉลามชลสักครั้งหนึ่งแล้วโอกาสกับการเล่นฟุตบอลอาชีพของเรามันเริ่มตั้งแต่ยังไม่ทันเรียนจบเลยสิถ้าอย่างนั้นก็
ครับก็ได้ ตอนนั้นก็ได้สัญญาเป็นอ่าสัญญาอะคาเดมี่กับชลบุรีครับ
อืม
ได้เซ็นไปสามปีตั้งแต่ตอนมห้ามั้งครับถ้าจำผิดครับแล้วก็พอจบมหกครับทางชลบุรีก็เลยปล่อยให้
ครับ
ยืมตัวไปที่อ่าที่ศรีราชาครับ
อืม
ใช่ครับตอนนั้นศรีราชาอยู่ดิวิชั่นหนึ่งครับ
ครับ
ตอนพี่แดงทรงยศกินศรีสุขธรรมครับ
อืม
ครับ
ตอนนั้นก็น่าจะอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
สิบ ครับสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนั้นครับ
ใช่ไหม อ่ะเล่นอาชีพครั้งแรกอยู่ที่นี่นานไหมฮะแล้วเริ่มหลังจากนั้นมาโอ้โหเล่นหลายที่เหมือนกันนะกง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไล่เรียงได้เลยฮะผ่านประสบการณ์สุขดิบสุขทุกข์จากที่ไหนมาบ้างอยู่ที่ไหนมากี่ปีบ้างอ่ะ
อายุ ครับ ก็ตอนอยู่ศรีราชานี่เป็นที่แบบที่แรกด้วยแล้วก็เป็นที่ที่แบบ มีความสุขมากครับแบบเราซ้อมซ้อมบอลกันเสร็จตอนเช้าก็จะมีแบบไอ้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ทีมก็จะจะหามาให้กินอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นด้วยฐานเงินเดือนนักเตะเราแบบน้อยมากอะไรเงี้ยครับ
ครับ
บางบางเดือนก็ออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรเงี้ยมันมันเป็นปัญหาอันนี้อยู่แล้วเราก็
อืม
ไม่ไม่เป็นไรแต่มันมีความสุขมากครับที่ได้ ที่ได้อยู่ร่วมกันแบบนั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ได้อยู่กับศรีราชาสองปีครับแล้วก็ ปีสองพันสิบสี่ย้ายไปพัทยามั้งครับ ครับอยู่อยู่กับพัทยาได้หนึ่งปีแล้วก็
อืม
แล้วก็ปีถัดมาผมไปเป็นทหารหกเดือนแล้วก่อนที่จะ อ่าย้ายไปอยู่ภูเก็ตครึ่งเล็กหลังครับ
ครับ
ครับแล้วหลังจากภูเก็ตมากลับมาอยู่กับบ้านบึงครับบ้านบึง เอฟ ซี สามปีครับ
อืม
ครับก่อนแล้วพอ หลังจากบ้านบึงมาผมก็ได้ย้ายอ่าไปที่ไทยฮอนด้าครับกับพี่โดนัทครับ
ครับ ก็แสดงว่าไอ้กลับบ้านบึงสามปีสุดท้ายนี่ก็คือหมดสัญญากับชลบุรีพอดีสิหรือยังไง
ครับ ใช่ครับใช่ครับหมดพอดีครับ
อืมก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันแสดงว่าช่วงระหว่างที่เราพยายามปั้นตัวเองอยู่ตรงนั้นเราก็ยังไม่มีโอกาสขึ้นไปพิสูจน์ตัวเองอย่างที่เราตั้งใจไว้สักที
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพี่
อืม แต่ก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความสุขเกี่ยวเก็บเกี่ยวโอกาสได้ไว้ได้หมดละตรงนี้
ครับ
อ่ะไปสร้างตัวตนเองที่ไทยฮอนด้า
ครับที่ไทยฮอนด้าแบบอ่าเราได้รับโอกาสจากพี่โดนัทครับ
อืม ครับ
พี่โดนัทได้โทรมาชักชวนไปเราก็เลย เลยไปแล้วก็พอไปก็ไปเจอพี่แดงพี่เก๋ที่อ่าเป็นทีมงานอยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันมันก็แบบเราได้ปรับตัวเข้าได้ง่ายด้วยระบบการเล่น ที่แบบเคยผ่านมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็มีความสุขมากครับตอนอยู่ไทยฮอนด้าครับ
อยู่ไทยฮอนด้านี่กงอยู่นานไหมฮะ
อยู่ได้สองปีครับก่อนที่ทีมจะยุบตัวลงครับ
โอ้ไปอยู่ในโค้งสุดท้ายของเขาพอดีแล้วก็อยู่ในอยู่ใน
ใช่ใช่
ภาพสุดท้ายของเขาด้วย
ใช่ครับ <laughs> อยู่อยู่ในแมตช์สุดท้ายของสโมสรเลย
อ่ะแสดงว่าก็มีทั้งความสุขแล้วก็มีมีเรื่องราวในความทรงจำมากมายกับทีมนี้เหมือนกันสิ
ใช่ครับใช่ครับพี่
อืม อ่ะแต่ชีวิตต้องเดินต่อไปเนาะทีมเขายุบไปเราก็ต้องไปต่อ
ครับ พอทีมยุบปุ๊บเราก็ได้ คุยกันกับทางพี่แดงพี่เก๋อะไรครับก็เลยย้ายไปด้วยกันไปอยู่ที่ศรีสะเกษครับ
ครับ
อ่าครับพอไปอยู่ศรีสะเกษพอเริ่มแข่งได้ อ่าประมาณสามสี่เดือนแล้วมันก็มีช่วงโควิดใช่ไหมครับ
อ่า
พอช่วงนั้นก็คือแบบเราไม่ได้เงินเดือน ไม่ได้เงินเดือนเป็นก้อนที่เยอะขนาดนั้นเราได้แค่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรครับ
ครับ
พอแล้วตอนนั้นเราต้องกลับมาอยู่บ้านครับเราก็คิดว่าจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยพอดีแล้ว พอดีแบบ ไอ้ไลน์กลุ่มหมู่บ้านที่ที่ที่ผมอยู่ก็คือเขาไลน์เข้ามาว่า มีใครว่างไหมอะไรเงี้ยต้องการรอพอ ผมก็เลยแบบ <laughs> สมัครไปตอนนั้นด้วยครับ
อ่ะตามที่เคยเป็นข่าวช่วงนั้นว่ากงเคยไปโอ้รับบทดูแลความสงบสุขของหมู่บ้านมาแล้วอ่า
ด้วยด้วย ใช่ <laughs> ใช่ครับ เพราะด้วยตอนนั้นแบบว่า
อะไรที่ต้องทำก็ต้องทำไปก่อนเนาะ
ใช่ครับพี่เพราะด้วยตอนนั้นสภาพการเงินของเราก็ไม่ไม่ค่อยดีนักอะไรเงี้ยครับเรา ต้องหาเงินมากินหาเงินส่งให้พ่อด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
แสดงว่าในตัวตนของก๊งเองคือไม่ได้หมิ่นว่าเราจะต้องทำงานอะไรไม่ได้หมิ่นว่าเงินน้อยเงินน้อยหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ ครับ ก็พยายามแบบ
อืม
ถ้ามีงานอะไรที่มันทำเราเราพอที่จะทำได้เราก็ พยายามที่จะทำเพราะว่า เราไม่ได้แบบเรียนจบมาเป็นสายงานนี้สายงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราแบบเราเดินทางมาด้วยฟุตบอลตลอดที่ ที่ช่วงช่วงที่เราโตมานี่เราก็อยู่กับฟุตบอลตลอด
อ่า
ครับ
เรียกได้ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาที่มันหยุดไปพักใหญ่ๆก็ก็ลำบากกันพอดูเลยสำหรับอาชีพนักฟุตบอลแล้วก็รวมถึงตัวก๊งด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
แต่เมื่อทุกอย่างมันกลับมาเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้งแล้ว แม้ว่าสถานการณ์โควิดมันยังอยู่ก็ตามเนาะไปไหนยังไงต่อบ้างฮะ
ครับ ครับ อ่าได้กลับไปซ้อมกับที่ศรีสะเกษอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับ แล้วก็มัน มันเกิดปัญหาภายในด้วยด้วยเพดานเงินของนักเตะมันสูงด้วยเขา เขาพยายามที่จะลดฐานเงินเดือนลงครับแล้วทีนี้ก็
อืม
ก็ต้องขอบคุณนะช่วยด้วยครับที่ที่ได้โทรไปติดต่อเราอะไรเงี้ยครับ ครับ ที่ติดต่อไปให้ไปอยู่กับ ที่หนองบัวด้วยครับ
ครับ
ครับ
ก็มาสานภารกิจพาเขาเลื่อนชั้นในซีซั่นที่ผ่านมาเลย
ครับ ครับ
อยู่ในชุดแชมป์ด้วยอ่ะยังไงบ้างโมเมนต์นั้นพาทีมแบบโอ้โหต้องบอกว่าเป็นทีมเล็กๆนะทีมหนึ่งที่ที่เขาพยายามถีบตัวเองขึ้นมาจนวันนี้ขึ้นไปอยู่
ใช่ครับ ครับ
Thaileague ละ
ครับ ด้วยเอ่อด้วยด้วยการบริหารทีมของของหนองบัวด้วยด้วยพี่กำประธานสโมสรดีมากครับเขาคอย support ทุกอย่างที่ที่ทีมเราขาดทีมเราต้องการอันไหนบกพร่องเขาก็พยายามที่จะหามาให้ด้วยครับ
อืม
ทุกอย่างคือแบบเขา support นักฟุตบอลตลอดครับไม่ว่าจะมีปัญหา ทั้งนอกทั้งในสนามอะไรเงี้ยเขาจะคอยดูแลให้อะไรเงี้ยครับมันทำให้
ครับ
นักฟุตบอลแบบ สบายใจที่ที่จะ ต้องทำงานเพื่อเพื่อเขา
อืม
ต้องชนะเพื่อเขาอะไรเงี้ยครับ
มีโฟกัสกับฟุตบอลได้อย่างเต็มที่แล้วก็นั่นก็คือกุญแจสำคัญที่
ใช่ใช่
ได้เลื่อนชั้นกันในที่สุดอ่ะ
ใช่
แต่เราส่งเขาถึงฝั่งฝันละ เราก็ต้องเดินทางต่อละ
ครับ ครับ
ยังไงทำไมอะไรที่มันทำให้ ก๊งเลือกลงมาลุยกับ Thaileague สามอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ด้วยโปรไฟล์ด้วยอะไรต่างๆนานากับทีมที่ได้เพิ่งได้แชมป์ Thaileague สองด้วย น่าจะมีโอกาสดีๆในการเล่นลีกรองต่อนะหรือโอกาสในการขึ้นไป
ครับ ครับ
Thaileague สี่ทำไมถึงลงมา Thaileague สามครับ
ครับก็ด้วย เอ่อด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับด้วยตอนไปที่หนองบัวเราก็ได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ เอ่อผมเลือกที่ที่จะมาช่วยนครศรีว่าเพื่อมาพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม
สามารถช่วยทีมอะไรได้ได้เยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ ด้วย ได้ปรึกษากับหาทางโค้ชพี่โดนัทอะไรเงี้ยครับว่าแนวทางของทีมนครศรีเขา ต้องการอะไรในปีนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาวางเป้าหมายไว้ชัดเจนมากคือแบบ เขาต้อง อ่าเขาต้องการแชมป์แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้น T2 ให้ได้ภายในปีนี้ครับ
ครับ
เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจเออมาลองดูว่าเราจะช่วยให้ นครศรี ขึ้นไป T2 ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าส่วนหนึ่งด้วยโปรเจกต์ของเขาที่ค่อนข้างใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือได้ร่วมงานกับโค้ชโดนัทอีกครั้งหนึ่งด้วยอ่ะ
ครับ
เป็นการลงมาทำงานในภาคใต้ครั้งที่สองเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมาภูเก็ตเนาะอ่ะ
ใช่ครับพันสอง ใช่ครับ
ตอนนี้มาอยู่ได้สักเอ่อต้องบอกว่าที่เราคุยกันนี่ก็เกือบครึ่งทางของเลกที่หนึ่งละ ทุกอย่างมันดูจะเอ่อเป็นไปตามที่ที่มังกรแดนใต้เขาตั้งความหวังมันเป็นไปตามที่ทุกคนในทีมนครศรียูไนเต็ดวาดหวังเอาไว้ฮะแล้วกับตัวเราเองล่ะที่ลงมาทำงานตรงนี้ฮะมองเห็นอะไรฮะที่มันเป็นจุดแข็งที่ทำให้เราเดินหน้าแบบเก็บแต้มต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ ครับ ครับก็ จุดแข็งของทีมที่แบบที่ผมได้มองก็คือแบบนักบอลทุกคนเขาเข้าหากันได้ดีครับอยู่กันแบบอ่าครอบครัวครับไม่ได้แบ่งแยกพรรคพวก อ่าจากเด็กใต้กับเด็กที่มาจากข้างนอกอะไรเงี้ยมันทีมเราแบบอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวครับ
ครับ
ประธานสโมสรเอ่ยแม่ประธานสโมสรเอ่ยก็มาแบบคุกคีอยู่กับพวกนักบอลตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ทำให้แบบว่านักบอลมีความสุขมากแล้วก็ ซ้อมบอลก็สนุกด้วยครับ
ครับ
ใช่
อ่าก็เรียกได้ว่าที่นี่เราก็ happy กับการใช้ชีวิตกับการทำงานแล้วก็กับแนวทางของสโมสรทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับ ครับ
มีอะไรอยากจะพูดไปยังแฟนคลับสักนิดนึงไหมฮะก๊งในฐานะที่โอ้เราก็มาเป็น big name คนนึงนะต้องบอกว่าเป็น big name คนนึงที่ลงมาช่วยนครศรีในซีซั่นนี้
ครับก็ อยากให้แฟนนครศรีทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ไม่ว่า ตอนนี้จะเข้าสนามได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยครับ เพราะพวกเราก็อยากได้กำลังใจจากแฟนบอลเยอะๆแล้วก็อยากให้สนับสนุนสโมสรเยอะๆอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนแบบ ช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งพวกเราไป T2 ให้ได้ครับเราต้องการกำลังใจครับ
ครับอ่าชัดเจนแล้วทุกอย่างตอนนี้คือสโมสรพร้อมนักกีฬาพร้อมก็เหลือแฟนคลับนี่แหละที่มาเติมกำลังกันอีกนิดนึงพาทีมไปให้ถึงฝั่งฝันนั่นก็คือ
ครับ
Thaileague สองนั่นเองเนาะอ่ะ
ครับ
รอติดตามกันดูว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วก๊งแล้วก็นครศรียูไนเต็ดจะไปถึงเป้าหมายในซีซั่นนี้หรือไม่นะครับในส่วนของเรื่องราวของ part การดำเนินมาบนเส้นทางลูกหนังของก๊งนี่เรียกได้ว่าจากจุดเริ่มต้นจนปัจจุบันครบถ้วนดีหมดละผมมองเห็นนะว่าจากเด็กคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าต้นทุนชีวิตไม่ได้ เต็มไม่ได้พร้อมไปซะทุกอย่างแต่ เหมือนก๊งเอาจริงเอาจังแล้วก็เดินมันมาได้เรื่อยๆบนเส้นทางสายนี้มองย้อนกลับไปฮะบนวัย ยี่สิบแปด นะเวลานี้ที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัวละมองย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นของเราครับจากจุดที่เราเลือกเอาละเราต้องออกจากบ้านละ
ครับ
ภูมิใจกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับบนเส้นทางของเราตรงนี้
อ่าภูมิรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากครับที่ที่แบบ อ่า ที่ผ่านอะไรมาได้ด้วยตัวเองแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยตัวเอง
ครับ
มี หาเงินส่งให้พ่อให้แม่ได้ผมภูมิใจมากครับ
อืม
ก็ ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าเด็กคนหนึ่งแบบจากฐานะไม่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างอะไรเงี้ยกลายแบบ
ครับ
ทุกวันนี้ก็พอพอที่จะมีเป็นของตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
อ่าก็เพราะว่าฟุตบอลล้วนๆเลยอืม
และ ที่สำคัญ ครับ ใช่ครับที่สำคัญคืออยากให้พ่อกับแม่อยู่สบายครับไม่อยากให้ท่านลำบากครับ
นะทุกวันนี้แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เองก็ อ่าความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นละโดยน้ำพักน้ำแรงของเรานี่แหละ
ครับ ครับ
อืมเยี่ยมมากๆอ่ะบนวัย ยี่สิบแปด ปีครับดูเหมือนเส้นทางฟุตบอลของก๊งยังทอดยาวไปอีกหลายปีนะ กับกับวัยแค่นี้อ่ะยังมีหลักหมุดอะไรในใจที่เราอยากจะทำให้ได้ทำให้สำเร็จไหมครับกับการค้าแข้งของเรา
ก็อยาก ครั้งหนึ่งอยากขึ้นไปเล่น Thaileague สักครั้งหนึ่งครับก็คือ
อืม
อยากอยากลองลองพิสูจน์ตัวเองบนเวทีสูงสุดสักครั้งหนึ่งครับว่า ว่าเราดีพอที่จะเล่น Thaileague ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ มันมันก็คือเป็นความฝันของผม
คือก่อนหน้านี้แสดงว่าแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาในช่วงที่ค้าแข้งมาก็เฉียดเฉียดว่าจะได้เล่นแต่ก็ยังไม่ได้เล่นเลยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม อ่ะ อีกยังมีโอกาสอยู่ อ่ะรอติดตามกันดูว่าอาจจะได้ไปไม่ได้ไปกันในเร็วๆนี้ก็เป็นได้เหมือนกันอ่ะ
ครับ
หรือไม่แน่อาจจะเป็นกับนครศรีด้วยซ้ำ
<laughs> ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
อ่ะ เรียกได้ว่าเกือบครบทุกอย่างนะฮะเหลืออีกพอยต์หนึ่งที่เราจะต้องคุยกันครับ แง่คิดการใช้ชีวิตครับก๊งผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกชีวิตอะไม่ไม่ว่าจะยากดีมีจนฮะมันต้องล้วนแต่เจออุปสรรคเข้ามาทักทายเข้ามาทดสอบเราบ้างล่ะแล้วกับก๊งนะครับช่วงที่มันยากๆช่วงที่มันลำบากครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเราใช้คติอะไรในการดำเนินชีวิตต่อไปในการลุกขึ้นมาสู้กับอุปสรรคเหล่านั้นครับ
ครับก็ที่แบบว่าที่เป็นคติของผมก็คือแบบ เราแบบอนาคตของเรามันไม่แน่นอนครับแต่แต่เราหวังว่า สิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี้จะทำให้อนาคตเราดีขึ้นนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ฉะนั้นในทุกๆวันเราต้องเต็มที่กับมัน
ใช่ครับพี่
อืมเพื่อที่ว่าอ่ะเราไม่รู้ละแต่เราเต็มที่แล้วแล้วเราก็คาดหวังว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะตอบแทนด้วยความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยความสุขที่มากขึ้นในวันต่อๆไป
ครับ
อ่ะเรื่องนี้ก็สามารถปรับใช้ได้กับทุกคนเลยไม่ว่าจะ เป็นอาชีพนักฟุตบอลหรือไม่ก็ตามเนาะตรงนี้
ครับ
อ่ะถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆนะกับเรื่องราวชีวิตของก๊งนะครับธเนศ เบญพาดนะครับที่เรียกได้ว่าผ่านประสบการณ์การค้าแข้งมาโชคโชนนะครับเขาเริ่มต้นจากศูนย์นะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับแต่เขาก็พยายาม ปั้นตัวเองนะปลุกปั้นตัวเองเรียนรู้และพัฒนานะครับจนวันนี้เขาสามารถใช้ฟุตบอลหาเลี้ยงครอบครัวได้เป็นที่เรียบร้อยนะสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวแล้วก็กำลังพิสูจน์ตัวเองกับนครศรียูไนเต็ดในซีซั่นนี้ด้วยนะเชื่อว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับอย่างดีให้กับผู้ฟังให้กับเพื่อนๆนักกีฬาได้อย่างมากมายจริงๆนะวันนี้ต้องขอบคุณก๊งนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตกันด้วยนะครับผม
ครับ ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับในส่วนของ อี พี ที่ห้าสิบสองนะนักฟุตบอลท่านไหนจะมาพูดคุยกับเราก็รอติดตามกันได้ที่นี่นะครับในส่วนของวันนี้นะเวลาหมดลงเพียงเท่านี้นะก่อนจะจากกันไปก็ต้องฝากเพจ Supersub Thailand และรายการเล็กๆรายการนี้นะพอดแคสต์ Supersub Series ซีรีส์หมาล่าเหนือบอลไทยกันไว้ด้วยนะในส่วนของวันนี้นะเวลาหมดลงเพียงเท่านี้จริงๆนะผมตีบางพลีนะรวมไปถึงธเนศ เบญจพาสนะต้องลาผู้ฟังไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ